เอาละเรามาต่อกันเลยกับ Westminster ตอน 2 ของ London ครับ ตรงหน้าคือที่เราจากมา ส่วนตรงนี้คือที่ที่ต้องไปนะครับผมจะไปไหนก็ต้องมาดูกันนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมถามผมว่านี่คือทีมต่อเนื่องจากตอนก่อนหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าห้องเมื่อกี้เนี่ยคนโหวตด่านโหวต11 คน แต่พอเกมบางจริงเหลืออยู่ 6 คนครับ <laughs> ผมไม่เห็นทางชนะเลยเลยต้องออกมาหาห้องใหม่นะ ก็ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งครับก่อนเริ่มใหม่ได้เอาละครับ ต่อจากนี้ไปชะตากรรมจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมกันเลยครับ แต่ปืน Buzz Gun นี่ยิงมันมาก ก็ต้องขอบคุณที่แนะนำมานะฮะ เพราะตอนแรกผมใจผมกะซื้อเป็นลำกล้องคู่ เห็นว่าราคาแพงกว่าคงดีกว่าอย่างเงี้ย แต่พอได้อันนี้มาเนี่ยรู้สึกมันทำให้ skill charge ของ officer เนี่ยขึ้นไวขึ้นนะฮะ ยิงทีกระสุนมันแตกซ่านกระจายออกไปฮะ ส่งผลให้มีโอกาสในการโดนศัตรูมากขึ้น ยิ่งยิงใกล้ๆเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเช่นพวก Fusilier หรือว่ากาดอะไรเงี้ย ดอกเดียวคือวูบระเบิดนี่หว่าข้างบนใช่ไหมมันจะรอดักสกัดเราครับไม่รอดแล้ว ได้เวลาไปต่อพักพวกเส้นทางทางฝั่งซ้ายมือมีเสียงอื้ออึงซอมบี้อยู่นะครับ เหมือนรออยู่นั่นไงระเบิด <laughs> ทุกคนทางโดดลงมานะครับ โว้ ไปครับหมอหมอนี่จะแหลมออกไปนะครับประหนึ่งว่าอยากจะไปบู๊ก่อนขึ้นได้ไหมเนี่ยเรา ได้อยู่ มันอาจจะแคบๆหน่อยนะครับ บางทีเส้นทาง อย่างว่ามันเหมือนแบบว่า inspiration มาจากโคเปนเฮเกนเลย หลังไปลอยเวิร์ดด้วยการฟันของเรานะครับเมื่อกี้นี้แต่ก็ไม่ตายโอเคเพื่อมาซ้ำให้ภารกิจใหม่ Break Down the Barricade ตรงหน้าเราครับทำลายสิ่งขวางกั้นนะฮะสิ่งขวางกั้นรวมถึงตัวประตูนี้หรือเปล่าเนี่ยสามารถไม่ได้ครับผม <laughs> เป็นแค่ประกอบฉากเฉยๆนะฮะด้านหน้ามีระเบิดครับระเบิดผมขอยิงโอเคเพื่อนเก็บไปก่อนแล้วพูดถึงระเบิด ถ้าเรามีระเบิดเนี่ยสามารถปาใส่สิ่งกีดขวางตรงหน้าได้ไหมเพราะว่าคงจะไวกว่าการใช้ของมีคมฟาดฟันธรรมดาทั่วไปนะครับแต่มันจะเข้าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ เอาละภารกิจต่อไปครับหาทางไปต่อให้ได้ซ้ายตัวระเบิดวะ มันจะมี3ซอยให้ไปครับซอยซ้ายซอยกลางซอยขวาซอยกลางมีซอมบี้ซอยขวาไปต่อไม่ได้ครับมันติด บังคับคือไปซอยกลางนี่เสียนะกับซอยเมื่อกี้นี้นะครับที่มีระเบิดอยู่ ไม่เป็นไรพวกเรายิงเคลียร์ให้แล้วอีกหนึ่งตัวมาต่อนะครับแต่ก็หายไปในเวลาอันสั้นนั่นเองนะฮะ เอาวะโหพวกใครพร้อมไปก่อนเลยครับผมว่าผมยังไม่พร้อมขอโหลดกระสุนก่อน skill charge ใกล้เต็มแล้วนะครับภารกิจใหม่ยิงใส่ไอ้เจ้าโซ่ที่อยู่ข้างบนนั่นน่ะ อันนี้เสียงผมกระเสาหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเอาจริงๆมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเป็น Objective Mode เนี่ยผมจะไม่มีทางเล่นก่อนเพื่อรู้ก่อนนะครับผมจะมาสดหน้างานเลยแบบม้วนเดียวเอาให้จบนะครับมันเลยไม่รู้ว่า <laughs> ข้างหน้ามีอะไรบ้างนี่ไง คือมันตระหนกทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเลยครับเอาแล้วโอ้โหนี่ก็เต็มเลยซอมบี้ถ้าเต็มก็วิ่งสิครับผมออกจากที่ตรงนี้ก่อนพวกเรามันแคบเกินไปมองไม่เห็นโคตรมืดเลยระเบิดระเบิด ระเบิดตาม นี่ก็ซอมบี้อะไรอะใช้นี่เหรอโอเคใช้ แล้วไงต่อทีนี้เขาบอกว่าต้องมีคนเหมือนหมุนล้อตรงหน้าเราเนี่ยเพื่อให้ไอ้ฮุกเนี้ยมันลงไปข้างล่างครับซอมบี้มันตามผมเมื่อกี้มันตกไปเต็มเลยเว้ยหมุนแล้วอ๋อน่าจะเป็นแบบว่าลงทีละคนงี้เหรอลงก่อนนี่เสียเปรียบไว้นะฮะเป็นตัวเปิด โอ้พี่บีเขามาจ่อรออยู่แล้วอ่ะยินดีต้อนรับสินะภารกิจใหม่ครับดึงเชือกเพื่อหมุนเคนรับทราบแล้วแต่ทว่ามันมีตัวขัดขวางอยู่เนี่ย3ตัวเลยพลาดคือจบครับ แต่เราไม่พลาดเชียเชือกคือเชือกตรงนี้ดึงลูกศรชี้ไปข้างหลังเราครับอ๋อพวก <laughs> คือยังไงอ่ะมีอารมณ์ร่วมสูงใช่ไหมเลยแบบมาช่วยด้วยแต่โอ้เป็นเหยื่อซอมบี้ไปครับขาหักตายแล้วมั้งน่ะใช่ครับเขาไม่รอด เพราะว่ามันต้องมีหมอถึงจะช่วยเขาได้แล้วไม่ใช่หมอมันจึงไม่สามารถที่จะรักษาการกระดูกหักได้อะ ข้างบน นายมีปืนไหมเนี่ยช่วยยิงหน่อยดิโอ้ มันกวนอะหมดละดึงต่อครับเราให้มันเลื่อนให้ได้อะ เหมือนเราดึงช้าไปหรืออะไรไม่แน่ใจครับเพื่อนเอาฮุกคืนกลับไปข้างบนแล้วอะ เกมยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมครับเพียงแค่ให้ดึงไอ้สิ่งนี้เฉยอะ เราดึงต่อไม่ได้แล้วครับเกมตันแล้ว เหมือนประมาณว่าเราต้องคุ้มกันละมั้งเพราะเพื่อนกำลังค่อยๆลงมาเลยครับโอ้ดีนะไม่มีเยอะซอมบี้ <laughs> อะไรอะให้หมุนล้อต่อเพื่อส่งคนลงมาข้างล่างอีกนะครับอ๋อโอเคอ้าว <laughs> เขาให้มากับฮุกไม่ใช่เหรอพวกหมอนี่โดดลงมาเลยไม่ค่อยจะรีบเลยครับอยากจะไปต่อแล้วสินะ <laughs> โอ้ย เพื่อนยังโหดยิงทิ้งเลย มันอยู่ไปก็ทรมานใช่นะ อะไรวะเนี่ย หวัสดีหลวงพ่อให้เอาฮุกเกี่ยวโอเคฮุกเกี่ยวอ๋อหลวงพ่อหลวงพ่อ เดี๋ยวรอหลวงพ่อก่อนดิแต่ว่ามันไม่ได้ให้ไปข้างล่างต่อเอา ต้องดึงอันนี้ไปข้างบนเพื่อที่จะไปต่อนะครับแต่นี่คืออะไรเนี่ยทุกคนโดนโรคระบาด <laughs> เหลืออะไร ทำไมเดี๋ยวคนตกมารัวๆเลยครับเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟงี้เหรอทีนี้มันหดหูใจไปกว่าคือหลวงพ่ออยู่ข้างล่างเนี่ย ที่มาของคำว่าพระปราบผีสู้ผีจนกลายเป็นหมอผีซะเองแล้วครับงานนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมเกมนี้มันแปลกๆยิ่งสู้คนยิ่งหายไปอย่างต่อเนื่องเลย ทำใจแล้วไปต่อครับนั่นคือหนทางเดียวในการอยู่รอดของเราเองนะเพราะปลายทางคือ Westminster โอ้โหระเบิดว่ะงั้นก็ ระเบิด นี่ไงล่ะบัสการเราโหลดอยู่ครับมันนานเกินไปนะฮะเสียงอื้ออึงข้างล่างนี่ ถ้ามันจะวุ่นวายขนาดนี้แล้วก็บุกโจมตีได้ ไอ้ผีร้ายนี่มันอยู่ทุกซอกทุกมุมจริงๆครับขนาดลงสีเข้ามาอยู่เลยเนี่ยผู้ชมดูภาพที่เห็นตรงหน้านี่คือเป็นเหมือนว่า อังกฤษเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนครับพยายามมาสื่อแบบนี้ละมั้งนะ อุ้ยเสียงทางฝั่งหูฝั่งซ้าย เหมือนตกลงไปข้างล่างครับเสียงตะโกนลั่นมากเลย อย่างที่บอกไปครับทำใจแล้วไปต่อฮะ <laughs> มันไปช่วยไม่ได้ไงอุ้ย ระเบิดเต็มร่องเลย มันได้อีกแล้วครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่าครึ่งทางของภารกิจ Westminster หรือยังนะแต่ที่มั่นใจกว่าก็คือภารกิจนี้เราเหลือกันไม่มากแล้วครับ ประชากรทหารกล้าเริ่มร่อยหรอไง มันน้อยลงแบบน้อยมากตอนต้นเกมผมเห็นเดินเข้าซอยกันเยอะกว่านี้ตอนนี้ก็อะไรวะเนี่ย อะไรครับนี่เหมือนจะเป็นซอยที่พักพิงชั่วคราวแล้วมั้งครับ ไปต่อปีนต่อครับผม
Fine places
ปีนขึ้นมา
no shilling.
โว้วถ้าเราไม่ได้ตาฝาดไปนี่คงจะเป็นฝรั่งเศสครับ พระราชวังแวร์ซายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปารีส ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะแต่ถ้าความสวยนี้เชยชมได้เพียงแค่ชั่วคราวครับเพราะต้องไปต่ออีกแล้ว <laughs> หยุดยุ้ยเฉยไม่ได้เอาเพื่อน reinforcement มาครับทัพเสริม มาแล้วก็ฮึกเหิมขึ้นเยอะเลยสิพวกเราสู้มันไม่ได้ skill charge ไม่มีนี่ skill charge มานี่โหโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด <laughs> ใช้มันจะระเบิดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะได้คนเพิ่มครับ มันต้องงี้นะจะได้มีใจอยากสู้ต่อหน่อยนะฮะคือเห็นเพื่อนค่อยๆล้มหายตายจากไปเนี่ยมันก็เริ่มจะฝ่อแล้วครับตัวระเบิดเยอะเลยนี่หว่า โอ้ย ไปอย่างเลยครับแจ๋วมากเลยพักพวกซอยซ้ายซอยขวาสองตัวไม่ได้ได้ตัวเดียวครับ <laughs> จะเอาคู่เลยกระจายไม่ทั่วถึงพอเอง ขวาไปเหรอ ตันมั้งมีรั้วอยู่นี่ซ้ายเดียวเลยครับซอยซ้ายใครพร้อมไปก่อนเลยโอ้ย ระเบิดอีกแล้วอ่ะ ข้างหน้าเอ้าโดนหลบ <laughs> มันโดนหลบช่างมันครับโอ้ระเบิดเต็มห้องเลยถอยถอยพวกถอย <laughs> อื้อเลย สองตัวเลยครับยืนคู่กันนะฮะภารกิจใหม่มาบอกให้เราเนี่ยผ่านพิพิธภัณฑ์ไปครับผ่านไปให้ได้พิพิธภัณฑ์อะไรอ่ะโอ้ยช้างเหรอฟลามิงโก้เสือสิงห์กระทิงแรดคือเต็มไปหมดเลยครับ
Sir, you haven't paid a visit here before. You wouldn't understand the finer thing.
อุ้ยมันก็แปลกๆดีนะ
You wouldn't understand the
ผู้ทหารฝรั่งเศสเกาะอัศวินอังกฤษธงฝรั่งเศสครับมากมายหลายอย่างส่วนนี้ก็เป็นเรือชนเผ่าปะการังเฮ้ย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 อัศวินท่านเซอร์ท่านทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว อัศวินเป็นซอมบี้ไอ้บ้าเอ้ยทุกคน เหมือนจะไม่มีใครรู้ด้วยบ้างเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเหวอหมดเลย ประหลาดใจ จู่ๆมันแค่เอา halberd ออกมาไล่ฟันคนอื่นเฉยเลยครับไอ้หมอเนี่ย แล้วอื่นด้วยเป็นเกาะเหล็กหนามากครับโอ้โดนหอกจิ้มตาย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ภาพระเบิด Destruction of the Cruiser แสดงถึงการเดนมาร์กระเบิดเรือตัวเองทิ้งอังกฤษจะไปเอาเรือแต่เดนมาร์กไม่ให้เลยระเบิดเรือตัวเองทิ้งซะอังกฤษจะไปเอาเรือก็เพราะว่าเกรงว่าเดนมาร์กจะเข้าร่วมกับฝ่ายฝรั่งเศสซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งอยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระเบิดเรือตัวเองแล้วบอกอังกฤษว่าไม่มีเรือเหลือแล้ว ถ้าไปจริงๆผมว่าอังกฤษน่าจะ bombard เหมือนโคเปนเฮเกนปี 1807 นะฮะแล้วก็มีเสียงมีมออกมาด้วย
De kommer! Hjælp os!
มันเป็นห้องที่เก็บรวมทุกอย่างที่อังกฤษไปเจอมาในแต่ละสถานที่นะฮะแต่ที่มันน่าสะพรึงกว่าภาพเรือระเบิดก็คือแอสวินบ้านะ <laughs> ตึงจัดเลยผมต้องพึ่งหมอผีอ่ะถ้าหมอผีมาแล้วชูกางเขนเนี่ยมันทำให้ผีมันหยุดได้ใช่ไหมแล้วพอผีหยุดอ่ะเราสามารถลุมสกรรมไอแอสวินได้เว้ย แต่เราไม่มีหมอผีไงหมอผีหายไปไหนไม่รู้เหมือนกัน ถูกทิ้งไว้ข้างล่างไม่รู้ตายหรือยังหมอผีเอ้ย เอาเพื่อน ภารกิจต่อไปครับให้เราเอาชีวิตรอดจากหอดที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับแล้วก็รอสัญญาณบางอย่างที่เขาได้บอกเอาไว้เมื่อกี้นี้นะ ระวังระเบิดด้วยพวกระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ย กระเด็นเลยเขามองข้างหน้าอยู่ไม่ได้มองหลังก็เลยตัวปิวเลยครับ หมอระเบิดหมอ โอ้ยเกือบเสียหมอแล้วไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราช่วยมองอยู่ครับไอตัวปลาไฟไอตัวปลาไฟถ้าคุณผู้ชมที่ไม่เคยสัมผัสเกมนี้มาก่อนแล้วถามผมว่าต้องสู้อีกนานแค่ไหนตรงนี้เนี่ยผมก็อยากตอบเหลือเกินนะครับแต่ผมไม่สามารถตอบได้ไงคำตอบที่โอเคสุดคงจะเป็น ยืนหยัดสู้ไปก่อนครับจนกว่าเวลาจะพาไปนั่นเองนะฮะ อีกนานแค่ไหนไม่ทราบจริงๆครับเพื่อนข้างหน้า อ๋อนี่ไง มุ่งหน้าไปที่ฮอสการ์ดครับ ไปไปไปประตูเปิดแล้ว วิ่งแล้วพวกเราเสียงคนคานข้างหน้าอะไรอะ line infantry เจอขย้ำอยู่ เมตตาธรรมคำจุนโลกจงไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ ไฟนี้จะชำระล้างวิญญาณบาปเหล่านี้เอง เปลี่ยนไฟหมดเลยครับไม่น่ารอดเอาจริงโดนขนาดนี้เป็นโขลงเป็นฝูงเลย ไปต่อพวกเราข้างหน้าแล้วนะทำไมวิ่งเป็นฝูงเลยวะ มันวิ่งตามทหารม้าเข้ามาข้างในเนี้ยภารกิจใหม่เลยเป็นการเคลียร์พื้นที่ศูนย์บัญชาการทหารม้าโอ้โห เยอะเกินน่ะงั้นพวกเราเพื่อกษัตริย์และประเทศบุกโจมตีได้ God save the King เอ้ยอ้าวเกือบไปแล้ว <laughs> Double Bomber รอดอยู่ ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยครับเล่นมาหลายตอนแล้วหลบ runner ไม่ได้สักตอน <laughs> อับอายไข่หน้าประชาชนมากแต่ก็นะการต่อสู้ครับมันก็ลองมีมั่วสู้กันบ้าง runner ภารกิจต่อไปให้เราดันไอ้เจ้าโอ้ยไอ้เจ้ารถม้าเนี่ยครับ คุ้มกันด้วยวิเฮ้ยโอ้โห ไอ้ทหารสกอตไทยแลนด์นี่มันอะไรของมันวะ <laughs> จะขวานมาสับผมเฉยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหจากสะบัดสะบอมอยู่แล้วนะครับเจอดอกนี้ไปเนี่ยสะบอมกว่าเดิมอีก <laughs> เลือดออกหัวเลย ใช้บันไดเพื่อปีนรถม้าขึ้นไปครับบันไดเหรอบันไดอ๋อนี่ไงเพื่อนแบกอยู่ แจ๋วเลยพวก ระวังระเบิดนะครับภารกิจนี้โคตรยากเอาจริงป่ะปีนบันไดรับทราบแล้ว ปีนบันไดผ่านหน้าต่างนี้ไปครับผม เราปลอดภัยแต่ก็แค่ในตอนนี้เท่านั้นครับเสียงคน
Here after all of the true gentlemen deserted their post?
เขาบอกว่าเราอยู่นี่อีกเหรอหลังจากหลายคนเนี่ยทิ้งหน้าที่ไปหมดแล้วครับ
Wellington?
อาร์คในยุควอลลิงตันหรือเปล่า
Arthur Wellesley.
อาร์เธอร์เวลสลีย์ครับ
I don't suppose you were taking the night watch?
ใช่เลยแต่ว่าพวกนายคงจะไม่ได้เป็นหน่วย Night Watch ใช่ไหม มีคนตอบว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่
How do we get out?
The Westminster Bridge.
เราจะหนียังไง ไปที่สะพานเวสต์มินเตอร์
It's a 10-minute walk normally, but with those shambling monsters on the street, I don't suppose it'll be more than 15.
ปกติเดิน10 นาทีก็ถึงแล้วแต่ พวกซอมบี้มันสเปซส ปาเต็มไปหมดเลย เดาว่าน่าจะไม่เกิน15 นาฬิกาแต่พวกนั้น
Albeit they'll blow it in 12.
คงระเบิดก่อน12อ่ะ
Luckily for you, There's a few men of the royal weapon train downstairs.
ขอให้โชคดี ข้างล่างมีคนไม่กี่คนจะไปด้วยครับ ที่รถม้า
With luck, you'll make it.
โชคเข้าข้างให้คุณรอดไปได้
Here, if any of you
เอานี่ไปด้วยถ้าอ่านออกนาฬิกาครับ
Your only hope out of the city is lost at
เลขโรมันด้วย ดิ ออกจากเมืองก่อนเที่ยงคืนมันคือความหวังเดียวของเราเลยครับ
King's house.
เอาธง กษัตริย์ไปด้วยรักษามันได้ไหมล่ะ
Save them, will you?
Take the flag ครับรับธงมาแล้ว
Carry it and save yourselves.
แบกมันไปดูแลตัวเองด้วย ท่านอาเธอร์ไปกับเราไหม
Forgive me for
พวกเขาคงไม่ให้อภัยฉัน เรื่องเบลเยียมพวกเขา
They won't forgive me for London.
คงไม่ให้อภัยเรื่องลอนดอนด้วยครับไปเถอะดูแลตัวเองด้วยเรื่องลอนดอนผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาเธอร์เวลสลีย์นะครับแต่ถ้าเป็นเบลเยียมก็คือสมรภูมิวอเตอร์ลูครับที่อังกฤษไปสู้กับฝรั่งเศสนะแต่ถ้าว่าอังกฤษเนี่ยเสียคนไปเยอะมากกว่าจะชนะมาได้ที่เสียคนเยอะก็เพราะว่าเป็นอังกฤษใช้ทหารซื้อเวลาให้ปรัสเซียมาช่วยครับผมคือต้องยอมเสียคนหนักมากกว่าปรัสเซียจะมาถึงนะฮะซึ่งมันเสียหนักไงอาเธอร์คงจะบอกถึงเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับแต่พูดถึงเสียคนเราเองก็เสียไปเยอะเช่นกัน
Go on, save yourselves.
ภารกิจต่อจากนี้ไปคือต้องไปที่สะพาน Westminster ให้ได้ก่อนเที่ยงคืนครับแต่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือทหารเหลือน้อยหลายคนบาดเจ็บแล้วก็ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าต่อจากนี้ไปจะมีซอมบี้ขวางทางเรามากน้อยแค่ไหนมันนับว่าเป็นปาฏิหาริย์มากที่เมื่อหลายชั่วโมงก่อนเรารอดชีวิตมาจากบริเวณย่านมหาวิหารเซนต์พอลได้นะอย่างที่อาเธอร์บอกไม่กี่คนอยู่ข้างล่างรออยู่จะไปด้วยไม่กี่คนจริงๆนะในช่วงเช้าย่านเซนต์พอลเนี่ยคือเยอะจริงนะแต่พอกลางคืนย่าน Westminster ไม่เยอะแล้วครับและข้างหน้า อย่างที่อาเธอร์บอกจริงๆว่าซอมบี้อยู่ตามรายทางเต็มไปหมดเลยครับล้อแตกล้อคันหน้าแตกเลยภารกิจใหม่จึงต้องให้ไปเอาล้อเพิ่มครับผมโอ้เพื่อนเสียงอู้อ้าอู้อ้าช่วยเพื่อนด้วยเร็วครับทุกคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเสียงเพื่อนพ้องคือล้มหายตายจากทีละคน2คนครับ ภารกิจต่อไปเอาล้อมาที่หมาเนี่ย ล้อตรงนี้ครับที่เกม mark ให้เมื่อกี้นี้นั่นเองนะ เอ้าหมอผี <laughs> หมอผีกลับมาแล้ว <laughs> หมอผี return จากความตายขึ้นมาครับเยี่ยมเลยหมอผี runner วะ คือตรงนี้ผมมี skill charge ผมคงกดไปแล้วนะครับเพื่อให้เคลื่อนที่ไวขึ้นไงใช่ไหมมันสามารถใช้ได้หรือเปล่าแต่เหมือนว่ามันไม่มีเพราะว่า skill charge ไม่เต็มเลยครับ ต้องเก็บให้มากกว่านี้ก่อนนะงั้นระหว่างนี้คุ้มกันคือทางออกที่ดีที่สุดครับ ที่เสียงโหยหวนนี่คืออะไรวะเนี่ย เงื่อนไขต่อไปให้ใครก็ได้ยกเกวียนม้าขึ้นเนี่ยยกเร็ว ยกเองก็ได้วะคุ้มกันด้วย ผมพยายามอยู่ครับ เรียบร้อย ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา แล้ว ข้างล่างไม่ปลอดภัยแล้วครับภารกิจ เฮ้ย เพื่อนร่วงเดี๋ยวโอ้โหโดนลุมไม่น่ารอดโอ้ยรอดว่ะเฮ้ยปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สารถีออกรถโว้ยภารกิจใหม่ปกป้องไอ้สับปะรังเคนะครับ โอ้ซอมบี้เพียบเลยคันหลังไม่ได้มีใครไปแล้วครับยังคงเดินหน้าต่อได้นะ ดูคนเราสิ10 คนรวมผมด้วย10 คน นี่มันครึ่งทางของภารกิจหรือยังอ่ะทำไมมันยาวนานเหลือเกินวะเนี่ยแต่ที่แน่ใจกว่าคือเราผ่าน James Park มาแล้วนะครับ สวนสาธารณะ James Park มือกอง โอเครอดโวยวายก่อนตอนนี้ ไม่ได้ยิ่งเสียคนยิ่งเสียเปรียบโอกาสชนะเริ่มริบหรี่แล้ว เดี๋ยวเราดันรถม้าบ้าดีก่อนครับ รถม้า สุดยังอ่ะสุดแล้วพวกสุดแล้วเงื่อนไขต่อไป รอรถม้าออก15วินาทีเหรอ15วิ ถอย เพราะบางคนไปแล้วอ่ะเดินหน้ารถม้าไม่สนเลยครับไปก่อนเลยไง ทางสบายอยู่ครับไม่ได้มีอะไรมาขวางเลยมีเพียงแค่ซอมบี้ตามมาจากสวนสาธารณะนั่นเองนะซึ่งก็มาเป็นพวนเลยครับผมแต่เงื่อนไขต่อไปก็คือใช้ปืนใหญ่ระเบิดประตูทิ้งซะนั่นคือเงื่อนไขใหม่เพราะประตูเนี่ยปิดตายอยู่แล้วนะครับเพื่อนพยายามที่จะหมุนอยู่นะ เอาใจช่วยเพื่อนนายคือความหวังแล้วอะ ยิงคนเดียวเลยครับผมจะคุ้มกันให้อย่างสุดความสามารถ ไป ไม่ได้ไปหาซอมบี้ไปทางอื่น <laughs> หนีแล้วอะ เหลือเวลาเพียงแค่5นาทีจะมีการกดระเบิดอย่างที่ดุ๊กแห่งเมืองตันบอกไว้ครับข้างหน้า อะไรวะเนี่ยหน้าก็มีหลังเข้ามาพวก ต้องฝ่าไปให้ได้หมอผีแสดงอาคมแล้วครับนั่นแหละ มันแรงกล้าฟูเชเลีย อันตรายจริงครับพวกนี้เฮ้ย runner หมอผีเรานี่ MVP อยู่นะสมาธิอาคมแข็งแกร่งแรงกล้ามากครับซอมบี้ไม่กล้าเข้าใกล้เลยไง มันอ้าวเวรกรรมสมาธิหลุดครับซอมบี้มาแล้ว หมอผีตั้งสมาธิหน่อยเร็วเข้า ข้างหน้ามันไม่ให้เราได้พักเลยมาเป็นขโยงเลยโอ้ ล้มอีกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณเพื่อนมากๆนะครับ skill charge จะเต็มแล้วไม่ช้าแล้วพวกรอสักครู่ใกล้เต็มแล้ว ฟูเชเลีย Sapper ไม่อุ้ยขอบคุณมากครับที่มาช่วยโอ้โหพลธงนี่วางธงดอกมาหาเราเลยอะน้ำใจเยอะจัด แบบนี้ต้องตอบแทนบุกเข้าไป เพื่อกษัตริย์และประเทศ ข้ามสะพานไปให้ได้ ตามสะพานนี่มีถังระเบิดเต็มเลยนี่หว่าอ๋อนี่ไงมันจะระเบิดสะพานทิ้งครับนึกว่าที่อื่นอะไรไม่ใช่สะพานนี่นี่เองสะพาน Westminster เอ้ย Sapper มา2ตัวเลยว่ะ <laughs> โหถึงแล้วนี่คือเป้าหมายเราครับใช่ไหมประตูปิดอยู่ต้องเปิดหรือเปล่า เอาไม่ใช่เหรอทางนี้ <laughs> โอ้ใต้สะพานเหรอเนี่ย เอาละพักพวกต่อจากนี้ไปใครตายก่อนเป็นเกย์ นี่มันเที่ยงคืนแล้วครับ โอ้ จอเริ่มสั่น <laughs> จอเริ่มสั่น หนีเอาตัวรอด วิ่ง ประตูเปิดแล้วมีคนคุ้มกันด้วย ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่แต่ก็ต้องเชื่อแล้วจากหลักสิบเหลือเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองครับสมรภูมินี้ สมแล้วจริงๆนี่มันคือแมตช์ปาฏิหาริย์ครับสมรภูมิแห่งการฝ่าปาฏิหาริย์มากเรารอดเพียงแค่5คน เอาไปเลยครับ London 10 เต็ม 10 <laughs> และนี่เลยครับก็คือสมรภูมิในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะในการฝ่า London ครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะจริงๆอยากจะพูดจบให้มันเท่กว่านี้แต่สิ่งที่อยากพูดก็พูดหมดแล้วระหว่างทางนะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่สงครามต่อไปครับผม